สวัสดี สวัสดี
วันนี้วันพระธรรมสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีครับ ผมเจสัญญังนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การทำสมาธิแบบง่ายๆนะครับ บน บี ที เอส ทุกอย่างเกิดที่จิตใจ เพราะฉะนั้นจิตใจเป็นใหญ่นะครับ เกิดขึ้นจากจิต เกิดขึ้นจากใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการ เอ็กซ์ไซส์ พลังจิตกันหน่อยนะฮะ วิธีการสะสมพลังจิตนะครับ ก็ให้นึกถึงคำบริกรรม ตัวอย่างง่ายๆ คำว่าพุทโธคำเดียว พุทโธคำเดียวคุณได้สะสมพลังจิตไปแล้ว เหมือนการหยอดกระปุกเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใด จะยืนเดินนั่งนอน หรือการเดินทางอยู่บน บี ที เอส ก็ตาม แค่เรานึกบริกรรมพุทโธ ก็เท่ากับว่าเรามีสติอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจตัวเอง แค่นี้เป็นการสะสมพลังจิต เพื่อสิ่งที่ดีในอนาคต และคุณภาพชีวิตในการทำงาน ก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม วันนี้วันพระธรรมะสวัสดีครับ